สังเกตสังกาเธอนะอ้วนนะ เธอแต่งตัววันนี้นะเหมือนนักร้องดังๆท่านหนึ่งเลยเลยค่ะ
เหมือนใครนะไฟ
เหมือนพี่น้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมี
โอ้ย อย่าบอกคุณยาคุณน้องมาแต่งตัวเพื่อจะซื้อหนา
ไฟ
จ้า
เธอก็เหมือนนักร้องดังเหมือนกันนะไฟ
ว้ายเหมือนใครจะอ้วน
กินหลา
กินหลา
จ้า
แตงโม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 ลูกโตแล้วค่ะ
อย่าหามึงกับน้องแน่กระดาษ เจ้าของพ่อบ้านพนะ
นี่ฉันกลัวเธอเมื่อยรถฉันก็หยอกล้อเล่นไปอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
จริงๆแล้วฉันไม่อยากจะพาเธอมาบ้านในช่วงหน้าฝนหรอกนะอ้วนนะ
ทำไมเหรอไฟ
ก็ดูถนนหนทางบ้านฉันสิ
มันเป็นยังไงคะ
ยิ่งฝนตกเท่าไหร่ จืนก็จืน
แฉะก็แฉะ
เมียก็เมีย
เหม็นก็เหม็น
อย่าง
ไฟ
อยากจะ
ฉันจะถามเธอหน่อย
ถามอะไรอะถามเยอะๆก็ได้
ผู้บ่าวว่าเธอน่ะยังมีเหลืออยู่ไหมครับไฟ
โอ้ยอ้วน ถ้าจะพูดถึงผู้บ่าวผู้เพียวที่หน้าตาดีๆอะนะเขาก็โตเป็นหนุ่มกันไปจนหมดแล้ว และที่สำคัญเขาก็มีเหย้ามีเรือนแต่งงานแต่งงานไปหมดแล้วนะอ้วน
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
อุ้ย อ้วน ทำไมเด็กๆทุกวันนี้โตเป็นหนุ่มเร็วจังเลยอ่ะ
มันกินปุ๋ยรุ่งอรุณหรือเปล่าไฟ
ฉันจะบอกเธอนะ เด็กๆบ้านฉันเนี่ยหน้าตาดีแล้วยังไม่พอ ยังมารยาทดีพูดเพราะอีกต่างหาก
จริงๆเหรอ
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเจจานะ อันบักลา
เป็นอย่างอีกเส้นหรอ
อุ้ยอ้วน เห็นไหม เด็กเขารู้ว่าเราเนี่ยอายุแล้วเยอะแล้วด้วยแหละ
เขาพูดดีนะไฟ
จ้า อันคือจังสี่หรอบักลาเพื่อนเนี่ยจำทางเมื่อบานว่าใดเหมทางไปบ้านพ่อไปทางไหนหือ
โอ้ย ถ้าทางเมื่อบ้านเจ้าของซื้อจื้อบ่ได้ หนีนะ บ่มากระเทยเฒ่า
อ้วน เขาบอกว่าเขาไม่ชอบกระเทยเฒ่า ดีแล้วล่ะที่เด็กเขาไม่ชอบกระเทยเฒ่า
ใช่
ถ้าเขาชอบกระเทยเฒ่าน่ะกระเทยเฒ่าแถวตำบลค้อใหญ่คงจะเอาเด็กพวกนี้มาทำผู้ยี่ผู้ยำกันหมดแล้วล่ะฉันว่า
แม่นแล้วไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังมารู้ตัวอีกเดี๋ยว ว่าพวกกูบ่มักสู
ดีแล้วล่ะที่เขาบอกว่าเขาไม่มักสู
ใช่
เพราะว่าที่นี่ไม่มีสูมีแต่กูกับมึง
แล้วมึงกับกู
แล้วก็กูกับมึง
ใส่
เอา
ฝ่าย
อุ้ย
ฝ่าย
พี่เก๋
อีเฟีย มึงเป็นกระเทยติ
ตะกี้กูก็เป็นอยู่แต่ตอนนี้กูเศร้าไปแล้ว จะมาจะใส่นี่
ก็มาจากกรุงเทพฯ ละฟิล์ม
จะกลับบ้านดิ
เออ
ไปกูจะไปส่ง
ไปมื้อนี้ไปส่งคุณแม่คุณแม่สิต้มไก่สู้กินเลี้ยงเหล้าพร้อม
มีแต่คนหน้าตาดีๆนะนิสัยก็ดีด้วย
เอาซุปผู้หายไงมาตาใส่ละบาด อุ้ยป้า สุสมาผู้ให้ลืมบ้านลืมไทยลืมกันแท้เด็กน้อยตำบลข้อเล็กผู้ให้คือสูนี่ก็มีอยู่ตี
อ๋อคุณเจสวัสดีครับ
ลูกฉันบอกดีๆมันจะมาบอกว่ามวนกระบอกกระเดียดเด้
คุณเจครับลูกผมผู้ให้บ่ครับเนี่ย
ผู้ให้สุดๆเลยล่ะค่ะ
โอ้แม่ ลูกผมบ่ทันได้บอกอหย่างเลยครับเนี่ย
กูได้เป็นแม่มึง บอกผู้ให้ไง
เอา
ใจเย็นๆเจ๊ใจเย็นๆเจ๊ไป
มึง
ใจเย็นๆครับ
นี่เลยนะ มึงนี่เถียงข้ามมาหัวฟากเลยนะ มึงเป็นลูกเต้าเล่าไผ่บ้านพ่อบ้านดอนย่าหรือบ้านพ่อไงฮะมึงเกิดไม่ไงรุ่นแม่บอกกูยังจำหน้ามึงมาได้ กูให้เป็นภาษาไทยภาษา
ปากโก้ กูยังแม่อีสานเลยปาก
เอาเลยเอาเลยกูนับดู
อุ้ยอ้วนเบิ่งมาบักข่าวเบิ่งนี่ที่มาปกป้องเขาอีกต่างหาก
พูดดีด้วยน่ารักด้วย
ขอบใจนะ
โอ้กูเลยต้องเริ่มมีแต่ซุ่มผ่าซุ่มอยู่ตายแล้วนี่ซุ่มผ่ากูเลยต้องมาเด้อ
ไปกินต้มไก่เนี่ยฉันก็ต้องซีเรียสหรอกก็
ไปเลยสิ บ๊ายบายน้องโดน น้องโคก
โอ้ย ซุ่มผู้หายไงนี่มาตาตายใส่อีกบาท อุ้ยป้า ทำไมไม่ตาผู้ขี่อะไรแท้ สูมาตาใส่สูก็ยังหาพวกผู้หายมากกว่ากันเลย สูหนีไกลๆกูไปเลยนะ พวกตูนี่มันคนสั้นสูงพวกกับคนผู้หายคือพวกสูงก็ได้หรอกหนีไปไกลๆกูเลยเดี๋ยวพวกผู้หายสูจะมาสู้กู
บ่ต้องไปสนใจกันเลยเถ่าอะหาเหรียญน้ำมันเขาเจ้าบนบ้าง
อ้วน ไรนี่กูเหลือใจหลายหลาย
เธอเป็นอะไรไฝ
มึงเบิ่งดูหัวหน้านกปล่อยกูเล่นกับเขา
ก็นี่ไงหล่อๆหน้าตาดีๆเนี่ยเยอะแยะ
รอมาตะเมียมันเสียมาเบิ่งอีฟิล์มด่วนความนกกับซุ่ม มึงมาบอกปองดูความมันซ่าไก่ ปะซุ่มตลอดจะได้จะค่อยกูเล่นน้ำเขาวันนี้แม่
เออ เล่นตามบทไฟเล่นตามบทไม่ต้องท้อ
ไล่หนามาอีกเนี่ยเด้อ ว่าหนานกว่าจางพี่จะจางเองดอก เสียใจ
เอ้ย หยองจ๋า คุณพ่อบอกว่าน้ำมันขยะ
อีอ้วน
เอียงไฟ
มึงจะไปเล่นกับเขา
เอาหัวหน้าไม่ได้ห่างกูเลยล่ะหัวหน้าไม่ได้ห่าง กูเล่นได้ หยองจ๋า บอกพี่นะเด้อ ว่าเจคิดถึง
โอ้ ไอ้นี่ปวดมากครับ เอออีนี่กูเสียอยู่ เดี๋ยว
ไฟเข้ามา เป็นยังไง
เดี๋ยว มาพี่น้องมาพี่มานี่มานี่ เนี่ย นางก่อนนางก่อนนางก่อน เป็นหยังคือมาซาแท้กว่า
เป็นยังที่ไอ้ผมคือมาซา
เออ
ผมชอบบอลอยู่
โอ้ย เออแม่นไอ้คือจังบักหยองว่านั่นล่ะก็หมู่ข่อยสิละหนีโคออกมาได้ซะเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยหามเอ้ยกูเฮ็ดเล็กน้อย ไปร้อยหนีคู่มาจังได๋คันคู่หูคู่เอาสิตายเด้ อุ้ยไอ้ คอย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 แล้วก็คอยนี่ได้ยินข่าวว่าสาวบิ่มกับสาวบีมอะสิมาเล่นแถวนี้
ไผบอกมึงไผบอกมึง
ข่อย แม่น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 
อุ้ยไอ้โป้เรื่องผู้สาวนี่
สั่นสั่น
เออเป็นสั้นๆไปตื้นๆเนาะโอ้คนละมากมากกว่าโป้เรื่องผู้สาวนี่โคตรสั้นเลยว่ะ
อุ้ย สั่นแม่มึงหยังสั่นแม่มึงหยัง เอา มึงสิเว้าหยังมึงให้เกรงใจเฒ่าๆทั้งงานแน่ เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
แม่
ผู้สาวบ่มีเอาจักเทื่อ
แม่ บักลี่โอมันบอกถึง สูสูสูเนี่ย สูสิว่าหยังเกรงใจพวกเขาให้กูเนี่ย